เออรากินีเออประตูมันขยับน่ะแสแสดงว่ามีคนอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
ฉันรู้ว่าน่าเป็นใครกันมากับฉันมาเร็ว
รากินีฉันจำได้ว่าวิษณุน่ะล็อกประตูเอาไว้แล้วนะแล้วมันเปิดได้ยังไงกันล่ะฉันฉันฉันไม่เข้าใจจริงๆเลย
มันไม่ได้เปิดเอง มีคนพยายามที่จะทำอะไรสักอย่าง
แล้วใครมาที่นี่นะ เธอเธอยิ้มทำไมน่ะ
เห็นกุญแจนี่ไหม มันยังร้อนอยู่เลยอ่ะ มันเป็นกุญแจเหล็กมันยังไม่เย็นลงฉันทำให้มันร้อนเอาไว้น่ะ ฉันรู้ดีว่าคนร้ายน่ะจะมาทำที่ห้องของเธอพยายามจะบงการเธอแล้วก็ให้เธอน่ะทำเรื่องไม่ดีอีกคนคนนั้นจะต้องโดนจับตอนนี้มือมันคงจะไหม้ไปแล้ว และฉันก็จะไม่ปล่อยมันออกไปอย่างแน่นอนคอยดูสิฉันจะจับมันให้ได้เลยในวันนี้นะ
เออนั่นมันสบู่นี่นะ
คนคนนั้นน่ะพยายามจะก๊อปปี้กุญแจนะสิแต่ว่าหนีไปได้ตอนที่มือโดนลวกอยู่ แต่ว่าวันนี้ ฉันจะจับมันให้ได้เลยคอยดู ฉันน่ะไม่เคยอยากจะจับใครเท่านี้มาก่อนเลยนะรู้ไหม เธอไปที่ห้องน้ำเลยนะฉันจะดูว่าใครน่ะเป็นคนร้าย ทุกอย่างจะชัดเจนในวันนี้ เราจะจับมันให้ได้คาหนังคาเขาเลย คนร้ายมันจะต้องโดนจับในวันนี้ เธอนั่งนี่ก่อนนะ เดี๋ยวฉันจะไปดูมือของทุกคนก่อน
นี่ทำอะไรนะฉันอยากจะทาเฮนน่าแบบนี้
คุณย้ำมาสามครั้งแล้วฉันก็ทาย้ำๆแล้วนี่ยังไงล่ะคะ
โอ้ยป้าดูสิ
นี่อย่าไปบ่นมากเลยจะเถียงทำไมเนี่ยเรื่องเยอะจริงๆเลยนะแกเนี่ยฮะ
จะรู้ได้ยังไงนะว่าใครมือไหม้บ้างนะ เออนี่สะใภ้คนโตนี่นาเออค่ะอ้ามานี่ค่ะมานี่ค่ะฉันเท้าที่หลังก็ได้นะคะไม่เป็นไรหรอกโอ้ยไม่ได้ไม่ได้เลยนะคะสะใภ้คนโตเนี่ยจะต้องทาก่อนเลยนะคะ เออคือว่าแต่สามีชื่ออะไรเหรออนุรักษ์อนุรักษ์สินะอ่ะชื่อจริงล่ะชื่ออะไรบอกมาหน่อยสิคะเอาแบบว่าชื่อเต็มเลยนะคะอยากจะรู้ชื่อเต็มเลยน่าจะดี นี่พูดจบหรือยังคะเนี่ยคุณเป็นนักสืบเหรอคะฮะอันนี้ฉันก็เป็นแค่ช่างค่ะแต่ว่าฉันจะทาให้คุณเองนะคะนะเร็วๆเข้าอ่ะเร็วๆ
โอเคทำงานไปนะ
ฉันอยากจะดูมือของทุกคนนะ แต่ว่าช่างทาเฮนน่าคนนี้ก็อยากจะทาเฮนน่าเราอีก เออเสร็จหรือยังคะ
อ๋อยังเลยค่ะยังไม่เสร็จเลยนะคะใจเย็นๆสิ
เออสวยแล้วค่ะเอาไว้ทาทีหลังนะคะ
เอ้า
ขอบคุณนะคะ โอเคเออขอบคุณนะ
ใจร้อน
ฉันจะดูมือทุกคนยังไงดีนะ ไอเดียดีเลย งั้นเช็คมือจากพวกผู้ชายก่อนก็แล้วกัน
เอาไงรากินีอ่า
วิษณุนี่ของไหว้พระนะ เอาไปสิ ไม่มีผู้ชายคนไหนในบ้านเราที่มือไหม้ แสดงว่าคนร้ายคือผู้หญิงสินะ ผู้หญิงทุกคนทาเฮนน่ากันหมดเลย เราจะรู้ได้ยังไงว่าใครมือไหม้นะ งานบ้านี่มันทำให้แผนเราเสียจริงๆเลย
ฉันตัดสินใจแล้วล่ะ ฉันจะเอาสารีนี่ซะ
มานี่มานี่เลยลุงบริบาลมานี่เลยมามาหนูเตรียมเตียงเอาไว้ให้แล้วนะมาเลยมาเลยมาเลยอุ้ยเขาไม่เข้าใจเลยอะ
เดี๋ยว เดี๋ยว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 นี่ เออโทษทีนะดูลาลีเออ หมายความว่ายังไงอะทำไมลุงต้องไปข้างนอกด้วยนี่มันห้องลุงอะ
ลุงเนี่ยเคยนอนตรงนี้แต่ตอนนี้มันไม่ใช่อีกแล้วล่ะลุงลุงจะต้องไปนอนข้างนอกนะ
ข้างนอกมันหนาวนะ
อ่ะก็ใช่
เออ แล้วนี่มันอะไรกันนะ
หมายความว่ายังไงเล่าพวกเธอจะต้องทำตามธรรมเนียมของเราสิปิดหน้าไว้ด้วย
นี่มันธรรมเนียมอะไรอ่ะ ธรรมเนียมแบบไหนที่ต้องเป็นแบบนี้อ่ะ
เออ นี่ฟังนะลุง เออย่าน่ะบอกว่าเจ้าสาวเจ้าบ่าวจะมองหน้ากันไม่ได้จนกว่าจะแต่งงานกันนะสิ แล้วห้ามอยู่ด้วยกันด้วยความรักจะได้เติบโตนะ
โอ้งั้นเหรอ เออ บริบาล ความรักของเราจะเติบโตงั้นเหรอ
อย่าพูดมากเลยนะเธอจะแต่งงานแล้วนะเธอจะต้องเคร่งครัด เออฉันไม่ได้พูดกับสามีเลยนะตอนที่ฉันแต่งงานน่ะฟังนะพวกเธอน่ะควรจะทำตามธรรมเนียมเข้าไว้แล้วก็ทำไมเสื้อผ้ามากองอยู่ตรงนี้เออนี่จัดให้เรียบร้อยเลย
เออ อืม
จัดเลยนี่อุ้ย
ใช่ค่ะลุงต้องไปข้างนอกก่อนนะ อืม ทำไมล่ะลุงจะร้องไห้ทำไมคะ
เออ นี่ฟังนะสถานการณ์ที่บ้านในตอนนี้มันไม่ดีขนาดนี้พวกเธอก็ยัง ห่วงเรื่องความรักของลุงอะนะพวกเธอมาร่วมงานเห็นหน้าด้วยความตื่นเต้น แค่นี้ก็ทำให้ลุงซาบซึ้งใจมากแล้วล่ะ เพราะว่าครอบครัวเราต้องรักกันแบบนี้
อุ้ยครอบครัวเราน่ะเข้าข้างลุงอยู่เสมอไม่ว่าจะยังไงอะนะ
อ้าวขอบใจมากนะ ขอบใจทุกๆคนเลย
เออ นี่ขอบคุณรัชโจไปเถอะนะลุงหนูน่ะต้องการรางวัลเออลุงมีอะไรให้หนูบ้างไหม
ตกลงพรุ่งนี้จะได้ของขวัญไม่ต้องห่วงหรอกนะพรุ่งนี้ได้แน่นอน
เฮ้ยดีจังเลยอ่ะอ่ะถ้าอย่างนั้นก็ไหนๆก็ไหนๆก็ไปนอนที่ข้างนอกกันเลยนะลุงนะไป
เออ
บริษ
เลยไป
โอ้
อืมอืม
อันนี้ไม่ได้นะรอให้แต่งงานเรียบร้อยก่อนสิ
ศรีติมีอะไรเหรอ วันนี้มันไม่ใช่วันดี ฉันรู้ดีนะ แต่ว่าอีกแค่ไม่กี่วันเท่านั้นแหละ คนร้ายก็จะโดนจับได้ เธอจะต้องอดทนเอาไว้ก่อน อีกไม่นานมันจะโดนจับได้อย่างแน่นอน ศรีติฉันอะทำให้เธอได้ไม่มากหรอกนะ แต่ว่าฉันจะพยายามทำทุกๆอย่างเลย วันนี้ผู้หญิงทุกคนต้องทาเฮนน่า ฉันจะทาเฮนน่าให้เธอด้วยนะ เธอไม่รู้หรอกว่าวิษณุเนี่ยรักเธอมากแค่ไหน นี่ฟังนะหญิงที่แต่งงานแล้วจะต้องทาเฮนน่ากันทั้งนั้น แม่ฉันบอกเสมอว่า คนที่ทาเฮนน่าความรักก็จะเบ่งบานด้วยรู้ไหมเฮนน่าจะแสดงถึงความรักของเราที่มีต่อสามี และฉันก็มั่นใจว่าเธอจะทำได้ดีแบบนั้นเหมือนกัน วิษณุรักเธอมากๆเลยล่ะ นี่ฟังนะ ฉันไม่ใช่โปรเฮนน่าแต่ว่าฉันก็จะวาดรูปนกยุงให้เธอก็แล้วกัน สีติสีติสีติเดี๋ยวก่อนเธอเป็นอะไรไปนะสีติตั้งสตินะ
ถอยไปอย่ามาขวางฉัน
สีติตั้งสติสิ
ฉันจะฆ่าแก
ตั้งสติ
ฉันจะฆ่ามันถอยไป
นี่ตั้งสตินะสีติ
ถอยไป ถอยไปอย่ามาขวาง
นี่ตั้งสติสิ
ถอยไป
สีติ
ถอยไปอย่ามาขวางฉัน
เฮ้ยน้อย
กล้ามาขวางฉันเหรอ ไม่งั้นฉันจะฆ่าเธอ
สีติ
บอกว่าอย่ามาขวางฉันไง นี่กล้าลองดีกับฉันอย่างนั้นเหรอ
ตั้งสติสิสีติ
ฉันจะต้องฆ่าวิชเวทสิงห์ ฉันต้องฆ่าวิชเวทสิงห์ฉันจะฆ่าเขาแกอย่ามาขวางถ้าแกขวางฉันจะฆ่าแกด้วยอย่ามาขวางฉัน ฉันจะต้องฆ่าวิชเวทสิงห์ แกจะมาขวางฉันไว้ทำไม ขวางฉันไว้ทำไมออกไปอย่ามายุ่ง
รากินี
อย่ามาขวางฉัน
รากินี สีติ นี่ปล่อยนะสีติ
อย่ามาขวางฉัน
นี่สีติตั้งสติหน่อยสิสีติใจเย็นก่อนนะสีติ สีติ ฮะรากินีสีติ ผมอยู่นี่แล้วจะไม่ยอมให้ใครทำร้ายคุณแน่รากินีใจเย็นก่อนนะคุณต้องไม่เป็นไร รากินีอย่าหลับตาสิลืมตาไว้รากินี ตั้งสติไว้รากินีคุณต้องไม่เป็นไร รากินี นี่คุณโอเคไหม
ฉันโอเคค่ะอนุรักษ์
ถ้าเกิดคุณไปอะไรไปแล้วก็
ฉันไม่เป็นอะไรหรอกค่ะอนุรักษ์ ฉันมีคุณทั้งคนนะ ฉันจะไม่มีทางเป็นอะไรไม่มีทางเด็ดขาดเลย ถ้าคุณอยู่ข้างฉัน ฉันสัญญา
ผมขอโทษรากินี ผมขอโทษ ผมน่าจะฟังคุณแต่แรก ผมไม่ควรจะปลดโซ่สีติเลย ผมเตือนแล้วว่าอย่าอยู่กับสีติถ้าเกิดผมมาไม่ทันล่ะผมกลัวแทบตายตอนเห็นแววตาสีติ ผมไม่รู้เธอเป็นอะไรสีติแรงเยอะขนาดนั้น ผมไม่เข้าใจเลย ทุกอย่างมันแปลกมากเลย ผมไม่เข้าใจรากินี รากินี อยู่นิ่งๆก่อนนะอยู่นิ่งๆ
ถ้าเกิดว่าอนุรักษ์มาไม่ทันแล้วก็ เราก็คงจะตายไปแล้ว
รากินี
อืม
ผมว่าเราพาสีติไปโรงพยาบาลจะดีกว่านะ สีติต้องได้รับการดูแลจากหมอนะรากินี ใช่ไหม
ไม่อนุรักษ์ มันไม่ช่วยอะไรหรอกนะ ฉันจะเป็นคนจัดการเองขอเวลาอีกสองสามวันเท่านั้น แล้วทุกอย่างมันจะโอเคสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะมันเป็นความผิด ของฉันเองนะคะ ฉันไม่ระวังเองนะหลังจากนี้ ฉันจะระวังตัวฉันจะไปหาสีติก่อนนะ
คุณต้องดูแลตัวเองด้วยนะรากินี
เชื่อมั่นในตัวฉันนะฉันไม่เป็นไร ฉันจะไม่เป็นอะไรแน่นอน
คุณต้องดูแลตัวเองนะ
รากินี เธอ เธอไปโดนอะไรมานะเธอโดนอะไรมาเหรอ นี่ฉันทำร้ายเธอเหรอบอกฉันมาสิฉันทำร้ายเธอใช่ไหม ฉันทำใช่ไหมบอกมารากินี ฉันพยายามจะฆ่าเธอเหรอบอกมานะบอกมาสิวันนี้เธอบาดเจ็บมากเลย
เออนี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นก่อนนะเดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังเองโอเคไหม
บอกมา ฉันรู้นะว่ามันเพราะอะไร
ฉันเข้ามาในห้องเธอ พยายามที่จะทาเฮนน่าให้ แต่ว่าอยู่ดีๆเธอก็ผลักฉันอะ สีติสีติเดี๋ยว นี่เธอเป็นอะไรไปน่ะสีตินี่ตั้งสติได้แล้วนะตั้งสติเอาไว้สิ
ฉันจะฆ่ามันถอยไป
นี่ตั้งสติไว้สีตินี่
ออกไป
สิติ
ฉันจะฆ่าวิชเวทสิงห์ ฉันไม่อยากอยู่ต่ออีกแล้ว แม่พูดถูก ฉันเป็นบ้าไปแล้ว ฉันบ้าไปแล้วจริงๆ ฉันไม่ควรจะอยู่ที่บ้านหลังนี้อีก ฉัน ฉันเป็นคนไม่ดี เธอเข้าข้างฉันมาตลอดแต่ว่าฉันกลับ ฉันจะฆ่าเธอเนี่ยนะ ฉันขอละนะฉันไหว้ละ ส่งฉันไปจากที่นี่ ฉันจะไม่มีทางกลับมาที่นี่ได้อีก ช่วยส่งฉันไปจากที่นี่ทีนะรากินี ฉันเกลียดตัวเอง ฉันไม่รู้ว่าฉัน ฉันไม่รู้ว่าฉันจะทำยังไงแล้วขอละเอาฉันไปทิ้งไว้ในป่าก็ได้ ขอละนะ
สีติตั้งสติก่อนนะตั้งสติก่อน ใจเย็น ทุกอย่างจะโอเคเชื่อฉันสิเชื่อฉันเถอะนะ ฉันว่าล้มแน่ๆเลย